สวัสดีค่ะ พี่ๆช่อง YouTube นะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะเป็นรุ่น SPORT นะคะเครื่อง สองพัน ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะส่วนเกียร์ธรรมดานะคะราคา เก้าแสนนะคะสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะส่วนชุดแต่งคันนี้นะคะที่ลูกค้าแต่งเพิ่มนะคะนี่เลยค่ะมาดูเลยค่ะตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะคะตัวนี้ก็ใส่เป็นในส่วนของตัวสกูฟิตนะคะสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดตัด texture เนี่ยเป็นน้ำด้านแล้วก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเลือกโลโก้นะสามารถเลือกได้มีโลโก้ม้าโลโก้แรดแล้วก็โลโก้กระทิง คันนี้ลูกค้าใส่เป็นโลโก้ม้าแล้วก็ทำสีเป็นสีแดงเพื่อตัดกับตัวรถนะคะสีดำได้อย่างโดดเด่นเลยนะคะส่วนกระจังหน้านะคะใส่เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี สีดำตัดขอบแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ mini light ให้ด้วยสามจุดนะคะด้านหน้าก็ได้กระจังแบบนี้แบบทรงเดียวกับรถ Raptor เลยนะคะแต่ว่าทำสีนั่นเองส่วนไฟหน้านะคะใส่เป็นไฟ C-clamp นะคะขนาดใหญ่เลยมี daytime ให้ด้วยนะคะในส่วนของรุ่น SPORT แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะใส่เป็นกันชนหน้านะส่วนกันชนหน้าที่ใส่เนี่ยเป็นงานของ Hamer นะคะที่อบฟิตกับด้านหน้าตัวรถเลยนะคะเขาจะถอดตัวชายกันชนด้านหน้าออกนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเนี่ยจะเป็นไฟ double light สองดวงนะคะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยในตัวนะคะที่มากับชุดกันชนแล้วก็ห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ก็คือลากได้จริงเพราะเขายึดกับในส่วนของตัวแชสซีของตัวรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีแผ่นกันกระแทกหน้าท้องเครื่องเนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะแล้วก็พี่เห็นตรงกลางตรงนี้ไหมคะตรงเนี้ยอนาคตนะคะพี่ๆสามารถไปติดวินลากได้นะเพราะว่าเขามีช่องสำหรับใส่วินลากมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะด้านข้างกันบ้างนะด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะแบบนี้เป็นคิ้วล้อ offroad หกนิ้วนะคะแบบมีหมุดนั่นเองค่ะส่วนความสูงเนี่ยตัวรถนะคะของคันนี้เนี่ยทำการยกไปนะสองนิ้วจุดที่เปลี่ยนเลยนะคะในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาตัวนี้ข้อดีคือที่ที่เวลาพี่ใส่ปีกนกเนี่ยมันจะปรับองศาล้อนะคะแล้วก็ลดปัญหาการกินหน้ายางทำให้รถได้ balance นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวแม็กนะตัวแม็กเนี่ยใส่เป็น แม็ก offroad ขอบยี่สิบนะคะแล้วออฟเซ็ตตัวนี้เป็นออฟเซ็ตศูนย์แต่ในรูปทรงของตัวแม็กเนี่ยมันเหมือนออฟเซ็ตติดลบแต่จริงๆแล้วแกนมันเป็นแกนศูนย์นะคะแล้วลายเนี่ยสวยมากนะคะเป็นรัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยาง เอ ที ด้วยนะคะซีรีส์เบอร์ยางนะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะก็เป็นยาง all terrain ก็วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่ติดกับตรงล้อก็คือในส่วนของตัวนี้เลยค่ะเป็นบังโคลนนะของ เอ อาร์ บี นั่นเองอันนี้ก็ติดไปนะก็ เป็นบังโคลนนะคะที่ติดเสริมหล่อเข้าไปถอดอันเดิมออกแล้วก็ใส่บังโคลนตัวนี้ก็ สวยขึ้นนะความสวยเพิ่มความสวยกับตัวบังโคลนให้นะคะ เบ้ารองมือติดแล้ว แล้วก็ราวหลังคาก็ติดเสริมหล่อให้นะคะ คุมโทนเป็นสีดำด้วยนะคะ จุดที่เปลี่ยนนะอีกหนึ่งจุดก็คือด้านข้างตัวนี้ก็เป็นตัวบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะ ตัวบันไดตัวนี้พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นดำด้าน texture สวยมากพี่ แล้วก็ตัวหน้าเหยียบเนี่ยได้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ถึง สี่ จุดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดูนะคะ เดี๋ยวสิจะเปิดให้ดู เวลาเปิดประตูนะคะ ในจุดของตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะติดนี่เลยค่ะ มีให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ฝั่งละ สี่ จุดนั่นเอง นี่เลยส่องสว่างเลยค่ะ เวลาจอดรถ มืดๆนะ แล้วเปิด ประตูนะคะ ไฟจะส่องสว่างนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะ ลูกค้าเลือกแบบเองนะคะ อยากได้เป็นตัว ตัวนี้คือตัวอะไร อ่า อยากได้เป็นตัวคิงคองนะคะ แล้วก็มีเล่นสีสันด้วยนะ ด้วยพื้นสีสติกเกอร์เนี่ยเป็นสีเทาอ่อน แล้วก็มีสีขาว แล้วก็ตัดด้วยสีแดง นะคะ แล้วก็ฝาครอบถังน้ำมันติดตั้งแล้ว ส่วนด้านหลังนะคะ ใส่เป็น roll bar ทรง A เป็นงานของ Outlander นะคะ ซึ่ง roll bar ตัวนี้จะมีไฟถอยซ้ายขวาสองฝั่ง texture สวยมากๆเลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ได้มากับตัวรถสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมคือในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ชุดแต่งด้านท้ายนะ จะมีในส่วนของฝาครอบท้าย พื้นดำด้าน ตัวหนังสือฟอร์ดสีดำตัดขอบแดงนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกสีแดงแบบนี้ติดตั้งเสริมหล่อเข้าไปให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะที่ แต่งเพิ่มนะ ตัวนี้จะเป็นกันชนด้านท้ายนะ เป็นงานของ Hamer นะคะ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นั่นเอง เขาจะมีไฟถอยซ้ายขวาสองฝั่ง ไฟส่องป้ายทะเบียนได้เป็น แอล อี ดี มีเพจกันลื่นด้วย แล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เห็นช่องช่องรูๆแบบนี้นะคะ อนาคตนะ พี่ๆสามารถไปติดบอลลากปากนกได้นะคะ แล้วก็เปิดโหมดการขับขี่นะคะ ไปที่โหมดลากพ่วงนะคะ จะทำให้พี่ขับขี่ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะ ภายในของ รถสปอร์ตกันนะคะ มาดูเลยค่ะ ภายในนะคะของรุ่นสปอร์ตนะคะ นี่เลยค่ะ จะได้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มี multifunction ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัย มีตั้งความเร็วที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเป็นมาตรงรุ่นเลยนะคะ ของรถสปอร์ตนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าเรือนไมล์ได้ขนาด แปด นิ้วเป็นดิจิตอลด้วยนะคะ และจอกลาง ตัวนี้นะคะ ได้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้วยนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะ แล้วสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลดูพิกัดตัวรถนะคะ ได้ที่หน้าจอมือถือเลยนะคะ อุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาอิสระได้ค่ะ แล้วขยับลงมาด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของ Wireless Charger นะคะ ตัวนี้มีด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด มีกึ่ง manual ให้เล่นด้วยนะคะ โหมดปรับการขับขี่นะคะ อยู่ตรงโหมดนี้นะคะ มาดูที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ มีให้ถึง สี่ โหมดเลยนะคะ โหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ เรียกว่าปรับโหมดการขับขี่นะคะ ตามสภาพถนนที่พี่ๆเจอเลยค่ะ นี่เลย ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถรุ่นนี้แล้วก็อยากแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะสิบอกเลยนะคะสิจัดได้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะ สามารถทักหาสิได้นะคะ เดี๋ยวสิจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ กดเข้ามาสอบถามพูดคุยกับสิได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ติดตามช่อง YouTube สิด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะคะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ